โอ้อาจารย์มันบ่เห็นลิงบ่ครับ อายเขาได้ โอ้ลูกน้องอาจารย์มีแต่ลิงแต่ลายพอวะ
บ่แม่นบ่แม่นมงมามาโนดหรอวะมามงปฏิบัติที่มามีฐานมีผู้ สบายไปนอนอยู่บ้านเขาเมาอยู่แล้ว เดี๋ยวไปบ่เอา ไปไป เราบ่ได้ เอาไว้เด้อผ่านเนี่ย ฉันจะสบายกับพัดลมกัน ตัวบักน้อยเราเว้าอยู่ในในวัดเรา
ว้าวน้ำไผ่นะ
มาปฏิบัติ
ว้าวน้ำไผ่
ว่าน้ำให้ค่อยนี่ล่ะที่ที่ทำตะเตียง
ถึงช็อตสำคัญแล้ว นี่ค่ะ ข้ามสะพาน
ว่าถนัดค่ะ
ข้ามสะพานแล้วนะคะ
adventure เราถนัด
นี่ค่ะ
เราคงต้องจบการไลฟ์สด
นี่ค่ะ หลวงตา หลวงตาจับมือเดียวนะคะ แต่ว่าญาติโยมจับสองมือค่ะ <laughs> ข้ามสะพาน นะ ท่านสอทอนะคะ อืม ได้ เราขอหยุดการถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะ
คนดูเยอะอยู่นะ แต่ว่าเราหยุดแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวโทรศัพท์เราจะตกน้ำ <laughs> อ่ะเอ๊ะ โอเค